สวัสดีจ้าเซียนพสุธา
โอ้สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังอยู่เนาะจ้าว่างบ่จ้า
วันนี้ข้านั่งเย็นอยู่
ว่าสิมาตามแนวทางรัฐบาลไทยแหม
ครับครับเดี๋ยวผมไปเอาในสมุดกัน
อ๋อ <laughs> เปิดร้านอยู่บ่จ้าช่วงนี้
ช่วงนี้อันนี้ก็ เที่ยวหยุดเที่ยวเป็นพาลูกเป็นน้ำหลักลองเป็นน้ำมะลำอย่างนี้นะครับ
อืมรับงานคือกันแม่นบ่จ้า
ครับ เดี๋ยวถ้าผมไปเอาสมุดเดี๋ยว
ค่ะค่ะ เข้าอีกแล้วเนาะงวดนี้เนาะ95 59บ่
หาเก้าครับ
โอ้ยเข้าสูตรคำนวณอีกแล้วงวดนี้ สี่งวดติดแล้วนะคะ แม่นบ่ฮือหลายกว่านั้นฮือนับผิด
ครับผมก็บ่ได้เบิ่งว่ามันจะเข้าจังหวัด
<laughs> จ้า ห่วยบ่แม่นสิเป็นอันแปดงวดติดคือจั่งปีกายนี่ซะบ่
เกิดดีแล้วครับก็มันเลยเป็นเอฟซีก็สิถือนำ
<laughs> จ้า
แต่มันก็หลายตัวคือว่าล่ะจักเพิ่นสิซื้อตัวใดนำเนาะ
โอ
เอากั้น เล่นให้อยู่ลางเที่ยก็ถือลางเที่ยก็เล่นบ่ถือ
จ้า
เอาเลยบ่ครับพูดจังได
จวดจาดฟาดยาวเลยจ้าตอนนี้หนูเปิดกล้องแล้วเด้
ผม ข้าไปนั่งเล่นกับพี่น้องอยู่นั่นแหละก็เลย้
โอ รบกวนบ่น้อนี่ลืมถามตัวบังหัน
บ่ครับว่ามื้อนี้ก็สิรอไปส่ง แลงพุ่นแหละสิพาลูกสาวไปงานแหน่
อ่าช่วงนี้มีงานทุกมื้อเลยบ่จ้า
ก็บ่ล่ะครับมันเป็น มื้อสองมื้อก็หยุดก็ไปแน่
อืมจ้า
หยุดแน่สินะครับ เอางวดวันที่อันนี้แน่เนาะครับอันนี้
ค่ะงวดวันที่1มีนาคม2567ค่ะ
ครับ วันนี้ วิ่ง3กับ8ครับ
เด่นวิ่งไปที่3กับ8ค่ะ
เลขหลักครับ
เลขหลักค่ะ
4 5 6
มี4มี5มี6
8 9 0
มี8มี9มี0ค่ะ
อีกสูตรหนึ่งมันจะได้0กับ5ครับมัน
เลขวิ่งสูตร2คือ0กับ5ค่ะ
สูตรที่ เลขวิ่งตัวเดียวได้5ตัวเดียวครับ
เลขวิ่งตัวเดียวนี่ ได้หาบ่จ้างวดนี้
ได้5 ตัวเดียว
งวด เมื่อกี้เขาบ่นอ
ส่วนมึงนี่มันหลุด
โอ้จ้าจ้า
อาจจะหลุด มันจับคู่ครับ
จับคู่ค่ะ
34 35 36
มี34 35 36
38 39 30ครับ
38 39 30ค่ะ
84 85 86ครับ
84 85 86
88 89 80
88 89 80ค่ะ
ครับ เอาเลขฝันน้ำนอครับผู้มา
เอาค่ะช่วงนี้เซียนพสุธาฝันแม่นอยู่นะ
ฝันใต้ต้องว่าผมฝันว่า หลานเซลเราไม่กินมัน กินแล้วมันสิเลี้ย
เออ
นี่ละผมก็เลยเทกินหมดเลยได้ฝัน เทเรากิน เลยไปเบิ่งอยู่ข้างขวดมันมีอัน 35% อีกฝั่งนึงมันเป็น07จังซี่ครับ007
โอ้หมายถึงว่าในฝันนี่เทถิ่มเราไปเบิ่งข้างขวดบ่จ้าหรือจั่งใด
ครับ
โอ้ เลขอิหยังก็จ้า
เลขกันเลขดีกีมันน่ะเขาเอิ้นว่าอย่างกับ 35% นั่นนะครับมันสิอยู่คนละฝั่ง
ค่ะค่ะ
อีกข้างนึงมันสิเป็นอันความจุของมัน00007นะครับ
0
อยู่แค่นั้น
35กับ007เนาะ
ครับ
อันนี้คือฝันต่องวดฝันส่ำนั้นบ่จ้าหรือว่ามีเหตุการณ์ต่อบ่
กะ ฝันกันนั่นแหละครับฝันก็เมื่อคืนวันพระมื้อ พระใหญ่เมื่อคืนนี่ผมมัน ลง เลขไว้อยู่เพราะว่าผมมันช่วงที่ ว่าเลขที่ออกนั้นโมไซค์ลงโน่นมาแล้วมันผมกำลังสิเลี้ยวเข้าบ้านเขาเลยมาส้นด่า ผมก็เลยว่าสิซื้อทะเบียนรถ คันที่มันติดส้นนี่นะครับของผม
จ้า
ได้ไปซื้อว่ามัน89กับ69ไว้ แต่ว่า86มันซื้อบ่ได้เลยบ่ได้ซื้อ
ไอ้ มอเตอร์ไซค์ลงโนนมาชนนี่ฝันหรือว่าเรื่องจริงจ้ะ
เรื่องจริงครับนี่อันนี้เรื่องจริงว่ามันฝัน
เป็นเรื่อง
ก็เลยคิดว่า คันที่ไฮโซบอกเขามาส้นท้ายรถผมเนี่ย
เขามาชนท้ายรถทะเบียนอันใดก็จ้ะ
ครับ ทะเบียนรถผมนี่ครับรถใหญ่นี่ครับ9886โค้งรถก้อนนี่ครับ
9886
ครับ
เซียนพสุธามัก ซื้อตัวใดไว้เกาะ
ซื้อ89ไว้ครับ
89โอ้มักทั้งหน้าเอ้ามันชนทั้งหลังคือซื้อทั้งหน้า
พอมองกันมองส้นมันส้นอยู่ซื้อฟังมอง89พอดีเลยครับ
โอ้ ชนท้ายอยู่ก็จริงแต่ว่าหังมันไปชนอยู่ทะเบียนตรงเลข9889ติบ่
ครับแต่มอไซค์ รถเขาเจ้าก็
อืม
บ่เรื่องเขาเจ้า เฮ็ดตวนเขาเจ้าแหม
แต่ว่าหนูก็ว่าคืออยู่ที่9889เพราะว่าทางหนูนี่ตอนนี้8668ดังดัง
แม่นมันซื้อบ่ได้
มันเป็น แม่นอยู่เป็นอิหยังน้อเลขอิหยังก็บ่รู้มีแต่ผู้ให้8668มาแต่ไสทางใดก็มีแต่8668
ผมบ่รู้นะอันนี้ผมก็บ่รู้จะว่าเลขดังบ่ดังแต่ว่าผมว่าสิซื้อนะครับแต่มันก็สิซื้อทั้งสองคู่แหละเพราะว่า หามันออก86มันซื้อบ่ได้ออก86มันดัง
จ้า
ซื้อได้แต่98แต่เมื่อคืนมัน ฝันว่า ปู่อยู่วัด รู้จักกันกับเพิ่นนี่แหละครับคือลงไปเล่นนำเพิ่นนี่แหละ เพิ่นมันว่า คันอยากได้ เงินซื้อเอาเด้อว่าซั่นเลขแล้วว่า
จ้า
แล้วเพิ่นบอกผมว่า ไอ้491แล้วว่า
อืม
เมื่อคืนนี้
491
แม่น บอกเพิ่นว่าซื้อเอาเด้อว่าซั่นแล้วว่า
จ้า
บัดนี้พอบอกแล้วมันเพิ่นเป็นมันมีงูงูจงอางนะครับมันสิเลื่อยผ่านไปจักหน่อยผ่านผมก็อยู่หั่นแหละก็มีพระอยู่สององค์
จ้า
เป็นพี่น้องผู้หนึงแล้วก็พระผู้ที่เพิ่นบอกเลขเนี่ยให้กันมันเพิ่นเลยย่างอ้อมไปทางหลังงูมันแบบ แผ่แม่เบี้ยนะครับ มันเพิ่นเลยเนี่ยเราไปจับงูขึ้นมาผมว่าโอ้ยมันสิตอดได้ปูโอ้ยมันบ่ตอดดอกว่าซั่น
อืม
เลยมันผมเลยว่าผมนี่สิตีเนี่ยผมก็ตีราคาเป็น8เนาะ
จ้าจ้า
ผมก็เลยตี8ตีงูก็7ผมว่า87บ่
อ๋อพระนี่อั่นเซียนพสุธาเอิ้นปู่นี่เพิ่นอายุส่ำใดจ้ะ
ผมก็บ่ฮู้จักเพิ่นคือกันแต่เอิ้นเพิ่นปู่เพิ่นน่าจะอยู่ประมาณ 60-70 พุ่นล่ะครับ
อ๋อยังบ่ทันได้เฒ่าแรงเนาะ
ครับ
โอ้ก็น่าจะเป็น8นะคะหนูเท่าที่สัมผัสมานะถ้าแบบว่าแต่ว่าถ้าเป็นพระเนี่ยถ้าเพิ่นเฒ่าแรงๆเพิ่นสิเป็นเก้ากันจั่งซี้แหมจ้ะ
ครับแต่ผมเคยตีพระส่วนมากสิตีเป็น8
โอ้ปกติแล้วเซียนพสุธาฝันเห็นพระนี่พระสงฆ์นี่เนาะสิตีเป็น8โลดเนาะ
คันว่าพุทธรูปผมยังตีเป็น9
เออจ้ะ87ติโอ้คืองามแท้บาดเอ้าคือมีแต่โตงามๆแท้บาดทีนี้
ละ ผมเลยว่าเอ้ามักแล้ว7นี่ผมว่า
<laughs> จ้า
ผมจับงูสู้ผมว่าเพิ่นบ่ตอดดอกว่าซั่นแล้วสู้เบิ่งผมว่ามันสิตอดเด้ปู่บ่ตอดบ่ตอดว่าซั่นแล้วว่า
จ้า
ผมว่าบ่สิให้สู้ได้วัน ไงบ่แต่เด้ บอกฮอดเลข
ฝันมึก จ้า
เมื่อคืนนี่แหละครับ
โอ้วันพระใหญ่นี่เนาะ
เป็นไปไง ว่าผมว่าโอ้ยเส้นซองขึ้นนั่นโทรมาแต่น้อสิได้บอกว่าที่ว่าเอาของผู้มาออกแต่น้อ
<laughs> โอ้ยโทษเรานี่ละว่าแม่นนัดกันไว้เดิบ่ทันได้นัดเดิเนาะเซียนพสุธาเนาะ
บ่ครับบ่ทันนัดกันจักเที่ย ผมก็ว่า
<laughs>
รอให้เซียนส่องว่างนำ
จ้าจ้า
ก็สิโทรไปว่าบ่ว่างก็สิบ่ได้เว้ากันคือเก่าจังซี่นะครับ
จ้า โอ้หนูมักดิบัดหนูมักอันฝันสุดท้ายนี่หนูมักฝันที่พระจับงูนี่แหละแต่ว่าบ่ถูกชกแม่นบ่จ้างูบ่ตอดเพิ่นแม่นบ่
มันผมสิอยู่ทางหน้าจังซี่นะครับเพิ่นย่างอ้อมมาทางหลังแล้วบัดนี้เพิ่นสิไปจับผมมันกำลังแผ่แม่เบี้ยจังซี่นะครับ
โอ้
มันกำลังแผ่แบบเข้าไปมันก็จับปั๊บเลยคือจับอันอย่างนั้นนี่ล่ะผมว่ามันสิตอดได้ปูบ่ตอดเราว่าจับแล้วก็โชว์ให้เฮาเบิ่งพร้อม
อืม จ้า
ผมเลยว่าตี87เท่าไหร่บ่ต้องตีหลายอย่างเพราะว่าตีผมนี่ล่ะ
อืมแต่ว่า ในฝันเพิ่นบอกให้เซียนพสุธาซื้อ491เนาะ
แม่นครับในฝัน ที่บอกให้ซื้ออยากได้เงินซื้อเอารถที่ตอนนึงว่าแน่
จ้า
ครับ
ห่วย ถ้าบนออก491ล่างออก87นี่โว้ย <laughs> ดังกว่าระเบิดดินี่เนาะ
ก็บ่ฮู้นะครับ มันเป็นเลขบ่ดังเนาะผมว่า
จ้าแม่นแม่น แต่งามงามอยู่งวดนี้หนูก็มักอยู่โอ้ย มักฝันสุดท้ายเลยมักทั้ง491ทั้ง87เลยบาดนี้
ผมก็ว่าสิใส่ไว้จักหน่อยอยู่
อืม
มันเลขที่คนบ่ถึงกับดังนะคนบ่ค่อยรู้จักเด้
จ้าจ้า
ผมเบิ่งได้หลายสำนักที่บ่ค่อยมีนี่เพิ่นว่าหลายสำนักที่มี68 69 89เนาะครับเนาะ
แม่นแม่นจ้า
ที่นี่ดังคักนะ
อืม บ่ดังจักตัวเลยนี่491 กับ87นี่
แม่น
ฮึ
บ่ดังจักโตนะ
สิลอยมานี่86ดังๆนี่มาออก87บ่ถึงจั่งใดซั่นดิ
แม่นเอาเลขบ่น่าลงทุนครับไป
<laughs> โอเคค่ะ
เลขบ่น่าลงทุนมี51
51
62
62
73
73
84
84
95
95
06
06
66
66
57
57บ่ค่ะ
ครับ57 39
57 39
20ครับ
20
ก็รู้สึกว่าเอาอยู่นี่เนาะครับผมบอกว่าละ3-4งวดนี่
เอาอยู่เบิดทุกงวดเลยแม่นประหยัดได้หลายจ้ะ
เพราะมัน บ่ทันได้ออกจักอันเลย
จ้าจ้า
เขาเรียกว่าคือก็ตัวเป็นตามากขึ้นแล้วนี่มีอะไรติดกับ
<laughs> ปล่อยออกมามีอันแต่ละงวดก็มีแต่เลขถูกเลขดังเลขงามอยู่เดะแต่ว่าก็เอาอยู่ทุกงวดเลย
ครับเอาอยู่งวดก่อนก็อยู่งวดก่อนพูดขึ้นไปอีก2งวดแล้วเอาอยู่
จ้าแม่น
ผมว่าเอามันก็พ่อแค่พ่อได้ลดต้นทุนให้ผู้มักก็ซื้อเนาะครับมันจังได๋เฮาก็มันเฮ็ดมาได้จังซี่แหม
อืม จ้า
ลางคนว่านามาตัดบ่อยู่เดี๋ยวเฮาก็บ่ได้การันตีปานนั้นดอกครับแต่ว่า ตามที่เบิ่งมามันก็ ซอยได้ลดต้นทุนอยู่นะผมว่า
แม่นแม่นเปอร์เซ็นต์มันเอาอยู่นี่มันหลายเนาะหลายก็หลุดนะคะ
แม่นผมเอามาให้ที่ให้เซียนส่องมานี่รู้สึกว่านี่งวดที่4ที่5แล้วมั้ง
แม่นจ้า
เดี๋ยวให้มันก็ปรากฏว่าที่ช่วงนั้นที่ว่าเลขดัง82ราคาก็เอาอยู่เนาะ
แม่นแม่น
ผมก็ยัง โอ้ยคือว่าติเลขดังเนาะเลยตัด บัดบอกว่าก็บ่มีนี่ใครตัวละ
จ้า
แต่งวดอัน อย่างที่ผมมักที่เก็บนั่นก็ติดตัดที่กัน ผมก็ยังกดไปผมก็ซื้อให้กัน <laughs> ผมอยากมันจับบ่อยู่แต่ว่ามันก็เอาอยู่เรา
<laughs>
ผมว่าโอ้ย แต่คือว่าแล้วก็ มันก็บ่แม่นสูตรตายตัวที่ว่าสิการันตีได้นะครับ
แม่นแม่นเลขมีเข้ามีหลุดบ่มีไผรู้เนาะว่าเลขจะออกหรือบ่ออกตัวใดแท้เนาะ
ครับ แต่ว่าเราก็สิซอยลดต้นทุนแม่นนะก็ซื้อน้อยลงแม่แต่ว่าเพื่อนที่ผมมักกัน35กับ39ถ้าซื้อตัด
จ้าจ้า 35 กับ39อยู่ในสูตรคำนวณนี่เนาะ
สูตรคำนวณแต่ว่าหลัก8มัก8 86กับ89นี่นะครับเลขทะเบียนรถเจ้าของนี่คือเส้นนี่นะ
86กับ89
ครับ
อืม
แต่ว่าในฝันนี่ก็ถ้าตัดสองตัวก็จะเป็น35ฝันแรกนะครับกับ07เนาะ
จ้าแม่นจ้า
มันผู้มักแต่ว่าฝันหลังนี่ผมมักฝันหลังหลายอยู่หลายกว่าฝันแรกอยู่
แม่นแม่นหนูก็มักฝันนี่ล่ะฝันเมื่อคืนนี่ล่ะคืออยู่เซียนพสุธา
มักนี่แหละมัก87นี่แหละก็มัน91แหละมันเป็นเลขที่ บ่คาดว่ามันเลขบ่ดังนะ
จ้า
มันเป็นเลขสัญจรนำผมว่า
อืมแม่นแม่นแม่น สัญจรยามใด90 91นี่ออกดีดีเด้อ
แม่บ่แน่ได้บ่ผมเบิ่งสถิติมันสิออก90หลายกว่าหมู่
จ้า
มันอาจสิเคลื่อนหนีจากตัวเก่าสินะผมว่า
แม่นอยู่จ้า
ก็สุดท้ายแล้วครับคลิปก็จักสิว่าอย่างนี้ที่ได้บอกเลยครับ
<laughs> เอาอวยพรให้ FC ก็ได้จ้าเซียนพสุธา
แล้วก็ขอให้ FC ของ บุญนำโชคของเซียนส่องนะครับถูกหวยเลยเบิดเมื่องวดวันที่1มีนา67นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่อยๆแบบปังกับทุกคนล่ะครับ จะได้ปล่อยแนวทางให้ ประจำสินะครับ
จ้า เอาจังใดกับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณเซียนพสุธาจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ค่ะ
ครับโชคดีได้เงินทองไหลๆมาใช่ไหมนะครับเด้อ
ค่ะ สาธุค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ